คันนี้เป็นแคมป์มาแล้วเขาซื้อสำเร็จรูปมาเลย เปิดหลังคาได้ด้วยนะครับเขาซื้อสำเร็จรูปมา ข้างในก็แต่งมาแล้วนะฮะ ข้างในแต่งมาแล้ว แต่เดี๋ยวจะให้แก้ตรงตรงนั้นนิดหน่อยใส่อ่างล้างหน้าตรงนั้นเข้าไป มืดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง จริงๆเขาแต่งมาสวยแล้วนะ แต่แก้นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง นี่สว่างยัง เคาน์เตอร์เดิมของเขานะครับ ก็ดัดแปลงมาจากตู้สำเร็จรูปนะฮะ ซึ่งมันเป็นไม้ประเภทอย่างเงี้ย มันมันจะไม่เนี่ย เนี่ยผุหมดแล้วครับ พวกนี้มันจะโดนน้ำโดนความชื้นไม่ได้เลยผุหมด นะ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตู้ตัวนี้แหละครับ แล้วก็ใช้เป็นไม้สนแทนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วเป็นยังไง มันจะเข้ายังไงวะ ต้องยกลอยมานี่วะ เนี้ยออกไง มัน ติดนะมัน ผมก็ มันไม่ได้ระดับกันนี่ ก็ผมออกอีกอะ เอาผมออก ไม่งั้นมันเอาเข้าไม่ได้ เห็นปะ ผมเนี่ย จะย่นมาตรงนี้ก็ไม่ได้ ต้องตัดอ่ะ นี่เราก็เตรียมเคาน์เตอร์ที่เรา วัดไซส์เอาไว้แล้วนะครับ ก็กะว่าจะใส่เข้าพอดี แต่ว่ามันก็มีแก้นิดหน่อย เนี่ยเหมือนว่าไอเนี่ย จะเปิดไม่ได้ ต้องไปเว้าหลบตรงนี้หน่อยนึง นิดเดียวเองอะ อีกนิดเดียว ต้องเว้าหลบหน่อย ตัวนี้ก็ไม่ได้สุดแล้ว เสร็จไปอีกหนึ่งงานนะครับกับ Nissan Urvan อี ยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้เป็นงาน ต่อเติมนะฮะ ก็เพิ่ม อ่างล้างหน้าเข้าไปลูกค้าอยากได้อ่างล้างหน้านะครับเราก็ต้อง ดีไซน์ตัวเคาน์เตอร์ชุดนี้ใหม่แล้วก็ตู้เย็นต้องใส่ได้ นะครับแล้วก็ยังมีลิ้นชัก นี้นะครับ ส่วนพ็อปของเดิมเนี่ยเราก็พยายามวางให้ ให้ให้มันเข้าเข้าที่เข้าทาง แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นของเดิมแต่ว่า เอ่อเขาอยากจะให้ ได้ใช้ประโยชน์ นะครับ ให้เก็บของได้ก็เลยต้องเปลี่ยนท็อปตัวนี้นะครับแล้วก็เจาะฝาเพิ่มเข้าไป นะ ในส่วนชุดที่นอนอันนี้เราไม่ได้ยุ่งเลยนะครับเพราะว่าของลูกค้าทำมาสวยอยู่แล้วลายเลยนี่ก็เป็นพ็อปของทางลูกค้าเลย เราทำตัวผ้าบุหลังคานี้ให้ใหม่ครับ เพราะของเดิมผ้าจะเริ่มเก่านะฮะแล้วก็สีเริ่ม มัวหมองแล้วแล้วก็เลือกเลือกลายให้เข้ากับชุดที่นอน เนี่ยฮะ เข้ากันพอดีเป๊ะเลยนะครับ โอเคครับผมพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับกับเบนซ์ ที วัน ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ